อย่างแรก สิบสาม ชีวิต thirteen Life คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเฮียเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกซุปตาร์ของทางช่องเจ็ดค่ะหนึ่งในทีมนักแสดง สิบสาม ชีวิต thirteen Life กับการงานภาพยนตร์ที่ฟอร์มยักษ์มากค่ะของทางต่างประเทศค่ะ เจ้าตัวได้บินลัดฟ้าไปถ่ายทำกันไกลถึงที่ต่างประเทศกันเลยล่ะค่ะ ล่าสุดอินสตาแกรมของพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เผยคลิปตัวอย่างแรกออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชม และพร้อมเข้าฉายจริงค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ เรื่องราวของภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงของ สิบสาม ชีวิต ทีมเยาวชนหมูป่า ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั่นเองค่ะ นอกจากพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์แล้ว ก็ยังมีคุณอ้ำธีระค่ะนักแสดงของทางช่องเจ็ดค่ะ ถึงนักแสดงชาวไทยอีกหลายท่านค่ะ ที่ได้ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวในครั้งนี้ค่ะ จากที่คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ปล่อยคลิป ตัวอย่างแรกออกมาค่ะทำเอา เอฟ ซี แฟนละครต่างแห่ อยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะมากเลยล่ะค่ะ พร้อมส่งกำลังใจให้เฮียเวียกันเยอะเลยล่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ